สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังค่ะ พระเอกระดับตำนานแห่งเมืองไทย หายไป ยี่สิบ ปี ใช้ชีวิตอยู่บ้านไม้ใต้ถุน แด็กซ์ ลิขิต อดีตพระเอกระดับตำนานเมืองไทย อยู่บ้านไม้จังหวัดอ่างทอง เป็นอีกหนึ่งตำนานที่ไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับลิขิตเอกมงคล เมื่อหลายสิบปีก่อนเป็นถึงพระเอกระดับตำนานของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ ในอดีตแด็กซ์ ลิขิตเคยฝากผลงานด้านการแสดงไว้มากมายด้วยหน้าตาอันหล่อเหลา ทำให้เขาเริ่มเข้าวงการด้วยการคว้าตำแหน่งในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จากนั้นเริ่มมีงานถ่ายแบบถ่ายละคร จนคว้ารางวัล ตุ๊กตาทอง ดารานำชายจากเรื่อง ครั้งเดียวก็เกินพอ แต่ผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับเขาก็คือจำเลยรัก ที่แด็กเล่นคู่กับสาวิตรีสามิภักดิ์ ช่วงหนึ่ง อดีตพระเอกดังได้หันไปลงเล่นการเมือง เป็นสจ.อ่างทองอีกด้วยจนกระทั่งช่วงอายุ สี่สิบ ปี จึงได้อำลาวงการบันเทิงไปอย่างถาวร ปัจจุบันแด็กได้อายุ หกสิบสอง ปี เปลี่ยนไปมาก รูปร่างหน้าตา รวมถึงการใช้ชีวิตที่เรียบง่าย อยู่ดูแลแม่และใช้ชีวิตอยู่บ้านไม้เรือนไทยใต้ถุนสูง และเปิดร้านขนมจีน ซึ่งเป็นสูตรของคุณแม่ลิขิตเอกมงคล เป็นชาวอำเภอ วิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง เป็นบุตรชายคนที่สี่ในจำนวนพี่น้องห้าคน พ่อแม่ส่งมาเรียนหนังสือที่กรุงเทพ เริ่มเรียนที่โรงเรียนทหาร ซึ่งอยู่ในกรมวิทยาศาสตร์ กรมการทหารบางเขน กรุงเทพ ตั้งแต่ชั้นป สี่ จนถึงมัธยมต้น ต่อมัธยมปลายที่โรงเรียนผดุงศิษย์พิทยา ซึ่งก่อนเข้าวงการลิขิตเอกมงคล เดิมนั้นใฝ่ฝันอยากเป็นตำรวจ อุตส่าห์มุ่งมั่นจนสอบข้อเขียนติดโรงเรียนนายร้อยสามพราน แต่ก็พลาด เพราะตาบอดสี เลยหันเหไปเรียนรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง แต่ไม่จบ เพราะเข้าวงการแสดงเสียก่อน ผลงานละครเรื่องแรกคือจดหมายจากเมืองไทย แต่ไม่มีบทบาทมากนัก เป็นช่วงที่ภาพยนตร์ไทยเริ่มซบเซา จึงหันมาเล่นหนังบู๊ ภูธรเกรดบี ต่อมาบททางการแสดงก็ยุติลง เนื่องจากปัญหาสุขภาพ โดยรับเล่นละครเรื่องสุดท้ายคือเพชรตัดเพชร และประกาศออกมาว่าจะไม่ออกรายการทีวีอีก แต่เมื่อหลายปีก่อนได้มาออกรายการ บอกว่าทำกิจการส่วนตัว ซึ่งเกี่ยวกับสมุนไพร และนอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับผิวอีกด้วย เชื่อว่าหลายๆคนคงคิดถึงผลงาน และละครการแสดงของเขา แม้ปัจจุบันเจ้าตัวจะอำลาวงการมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว แต่ทางทีมงานก็มีภาพมาฝากแฟนๆ ให้หายคิดถึง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ดอท คอม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ กรุณากดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระแสข่าวดังด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ